นางทำไมน่ารักจังทุกคนดูนางสิตะมูตะมิมากเนาะเหมือนเด็กเกาหลีอ่ะ เด็กเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ทรงนั้นน่ะเธอ ด้วย ผิวด้วยรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเกาหลีอ่ะ ดูความสดใสของนางหุ่นดีมาก หุ่นดีมากค่ะคุณขา น่ารัก วันนี้เธอสดใสมากไปไปวิดีโอเธอน่ารักมากแสบด้วยจ้าไอเรื่องแสบก็เหมือนเดิมแหละ ความแสบของเธอชอบแกง FC ไง น่ารักอ่ะไม่รู้จะใช้คำไหนดีดูเพลินฟังเพลินอ่ะ คนคนนี้ยิ่งถ้าเราไป นั่งดู ในงานนะทุกคนมันดูเพลินอ่ะจนแบบเฮ้ยมันจบเร็วมากอ่ะคอนจบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel นั้นน่ะทุกคนแต่ด้วยเรานอนดูเนาะมันก็แบบ มันก็ยังจบเร็วอยู่อ่ะสำหรับเราอย่างว่าแหละเราชอบเขาไงเราไม่อยากให้จบไม่อยากให้หายไปอ่ะ น่ารัก
มากๆ ไม่ใช่เหรอ อ่ะ ไม่ใช่แล้วมันแปลว่าอะไร โอ้โห น้องพูดคำหนึ่งแล้วผมรู้สึกได้เลย
ว่า
แปลว่าเจ็บครับ ช่างมันเถอะโยนมันทิ้งแล้วไม่ต้องไปพูดที่ไหนนะลูก เก็บไว้ที่นี่ก็พอ อ่ะสวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับผมสวัสดีทางโซนข้างหลังด้วยเห็นไหม โอ้ย มักย่อสักคัก ก่อนจะพบกับผลงานเพลงแพ้แว่ในผลงานเพลงต่อไป เมื่อวานผมได้ไปอัดผลงานเพลงใหม่มาแล้วครับชื่อผลงานเพลงว่า ยกธงขาวหรือภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรนะลูกน้ำชา
White flag.
White Flag อะไรนะ แปลว่าการที่เราไปแข่งรถมา 3-4 สนามแล้วเราไม่เคยชนะเลยสักครั้งครับ ก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของเรา ที่ไม่ว่าเราจะแข่งยังไงเราก็แพ้ให้กับเขาอยู่เสมอครับ ผลงานเพลงนี้ ไม่ได้เอามาร้องครับ
นึก
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที
ไปเรื่อยแล้ว
จะเป็น ถ้าทุกคนคาดหวังที่จะมาร้องผลงานเพลงนี้ในสคริปต์ไม่มีนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอแสงไฟคนละหนึ่งดวงแด่ผลงานเพลง Farewell นี้ครับผมไป Let's go ผมไปบอกพี่หนาวแล้วไป ชูไฟขึ้นมาครับชูไฟขึ้นมา No มองเห็นภาพเธอลางๆเหมือนมีเส้นบางๆเป็นตรงกลางเอาไว้ให้เป็นแค่พื้นที่ที่เรา ที่ใกล้กันแค่นี้แต่ยิ่งดูไกลทุกที เพื่อนคนเดิมคนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจะพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนาเพียงดาวเพียงเราเป็นเรื่องจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจนั้นคิดไป ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงจะคิดไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง จะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า ขอบคุณแสงไฟคนละหนึ่งดวงนะจ๊ะชูขึ้นมาสูงๆ โอ้ทุกเรื่องราวที่สองเราได้ผ่านในทุกสายตาที่มีเธอมองมาจนนานไปคิดผิดเราได้มาไม่มีสิทธิ์มีมันไม่สนิทที่เธอจะคิดเหมือนฉันดวงอาทิตย์ไม่เคยได้ชิดชิดรู้ใจพอมีทางมึงไหมเราแค่กันในสักครั้งไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกันอีกวันนึกปีศาจไปขอทีได้ไหมให้เรากันมากกว่านั้นจะพูดออกไปจะเสียเธอไปหรือเปล่า เพราะมัน ดาวเรื่องราวมันมีจริงได้ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจนั้นคิดไป ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงจะเก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไง จะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า วันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อน ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไง แต่คิดไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นอื่นที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงเธอได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า